เอารถลูกค้าไปใส่อีก
ลูกค้าอะไรผมไปเช็ดรถมาเนี่ยผม
เช็ดอะไรลูกค้ามาจำแล้วนะคันนี้นะ
เอาเรียบร้อยแล้วบ่เอา
ใช่
วันนั้นแค่สตาร์ทให้ดูก็คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเสร็จอันนี้ก็คือ
ลูกค้ามาจำแล้วจังหวัดเชียงราย
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาเรียบร้อยแล้วอันนี้จะทำอะไรถ่ายคลิปด้วยบ่
ใช่ค่ะ
ถ่ายคลิปด้วยโอ้สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ไฟเนาะ
ค่ะ
ยังไงนี่พี่ไฟงงเลยเอาเขียนไปก่อนสักนิดนึงโอ้
อ่ะเข็นมาอีกก่อน
เอาไปเช็ดล้างทำความสะอาดวันนั้นที่รถมาเนาะมีแค่สตาร์ทถ่ายสตาร์ทให้ดูเนาะเพราะว่าพี่ไฟติดธุระเนาะว่าจะมารีวิวให้ดูวันนี้แต่ว่ายังไง
ค่ะ ลูกค้ามาจำแล้วค่ะพี่ฟาย
มาจำไปแล้วเรียบร้อยรอจัดส่งมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่ามีเจ้าของแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของรีวิวสักสักเล็กน้อยก่อนหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าเผื่อบางทีลูกค้าอยากจะได้รถหรืออะไรบางทีลูกค้าว่าเห็นโพสต์รูปไม่มีพี่ไม่เห็นรีวิวบางทีพี่ไฟไม่รีวิวทุกคันเนาะไม่ได้รีวิวทุกคันแต่สำหรับคันนี้ก็คือเราได้สตาร์ทให้ฟังดูแล้วเนาะวันนั้นเนาะก็สตาร์ทได้นะครับผมเนาะก็สตาร์ทติดขี่ได้ธรรมดาแหละครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวคลิปเต็มให้ดู เอาสตาร์ทเบาๆเดินเบาสักหน่อยก็พอเนาะเพราะว่าปิดจองแล้วนะ
ค่ะ
ลูกห้าสามครับ เดินเบาครับผมนี่เสียงเดินตับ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  ดูพ่อตับตับตับ พอแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวรู้เจ้าของรถเขาจะพี่ทำไมบิดรถผมแรงจังอะไรอย่างงี้เนาะแค่เดินเบาเดี๋ยวก็พอเนาะคันนี้คือเรามีคลิปเนาะเราได้ถ่ายคลิปบิดอะไรให้ดูอยู่แล้วแต่ยังไม่ทำคลิปรีวิวขับหรืออะไรเลย
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะก็คือปิดไปแล้วเนาะนี่เสียดายคันนี้สวยๆนะยังไม่ได้รีวิวเลย
สวยคันนี้ชุดสีเบิกใหม่กริบๆเลย
ดูสีเบิร์ดใหม่ด้วยเนาะโอ้ยสวยเนาะผมอันนี้ก็คือเราขายตามสภาพตามราคาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าเอาไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะครับเพราะว่าร้านพี่ขายขายรถมือสองเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายรถมือสองตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าเอาไปเก็บเอาทำเอาได้เลยผมนะออกขายมือหนึ่งรุ่นนี้ถ้าออกใหม่เดิมๆเนาะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเกือบห้าหมื่นนะแต่ได้ราคาหมื่นกว่าบาทไปถือว่าคุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ตามสภาพตามราคาตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าเอาไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะครับผมนะสำหรับที่นี้ก็ไม่ได้รีวิวแล้วเนาะเสียดายเนาะไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรให้ดูกันมาก็ให้ดูเดี๋ยวว่าทำวิดีโอให้ดูว่ารถคันนี้ที่ขายนะมีจริงเนาะแค่ไม่ได้รีวิวตอนนั้นเองเนาะไม่ทันเนาะวันนี้จะรีวิวไม่เป็นไรเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่ค่ะ
subscribe ไปด้วยเนาะเผื่อรถเข้ามาใหม่จะได้เห็นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ไม่ได้รีวิวเลย ไปแล้วเรียบร้อยน้อง
คันนี้สวยมากไม่ได้รีวิวแบบอัน
พอแล้วพอแล้วเอ้ยเจ้าของเขาจะอืมพอแล้ว